สวัสดีครับ ผมชื่อกันนะครับ ผมเป็นคนชอบแสดงละครใบ้มากเลยครับ วันนี้ผมก็เลยจะมาเรียนกับพี่ทา พี่ทาเขาเป็นครูสอนละครใบ้ แล้วก็เป็นนักแสดงละครใบ้ที่ผมชอบมากที่สุดเลยครับ เป็นครูที่ใจดี แล้วก็สอนรู้เรื่องตลอดเลยครับ
เดี๋ยวเราจะมาวอร์มหน้ากันนะเพราะว่าเป็นละครใบ้เราต้องใช้หน้าเยอะเนาะเพื่อความชัดเจนอ่ะเดี๋ยวอันแรกเราจะจินตนาการว่าเราเป็นดอกไม้บาน หรือว่าถ้าไม่ชัดเจนเอาเป็นระเบิดก็ได้หน้าเราระเบิดพุ่งออกมาตาปากออกมาให้กว้างที่สุดเท่าที่จะกว้างได้ ลองดูพร้อมกันนะ1 2 3ลองตาได้มากกว่านี้ไหม จมูก หู ปากลิ้น แล้วต่อไปเราจะจินตนาการว่าเราจะหุบหน้าเราให้เล็กที่สุด เล็กที่สุดเท่าที่เราจะเล็กได้นะ1 2 3เก็บจมูกอีกปาก ตา หูเส้นผมคาง ได้อีกเอาตาชิดจมูกเอาปากเก็บเข้าไปอีก ดีมากอาพร หายใจ เดี๋ยวเราจะเริ่มแบบฝึกหัดที่1กันนะ โอเคเป็นแบบฝึกหัดสนุกๆครับโดยการที่เราจะจำลองตัวเองเป็นผ้านี่พี่ทาจะมีผ้าขนหนูอยู่หนึ่งผืน กันก็ลองจินตนาการว่าตัวกันเองเนี่ยเป็นผ้าขนหนู นะสมมุติพี่ทาลอง โอเคโอเค ได้ฮึบ ดี ฟับ วึบ ดีดีจินตนาการนะตึง <laughs> ชุ่ม จุดเด่นของละครใบ้คือการใช้จินตนาการอยู่แล้ว แล้วก็เราเรียนรู้อย่างหนึ่งครับ โดยเฉพาะผมเรียนรู้พอทำกับเด็กมากๆครับ บางทีเราสั่งเขาตรงๆไม่ได้ ใช้แขนให้มันพิ้วๆ บางทีเขาไม่เข้าใจคำว่าพิ้วๆของเรา แต่ว่าถ้าเรามีภาพอย่างเช่น เมื่อกี้ผมให้ใช้ผ้าครับ แล้วขยับอย่างผ้าเนี่ยเขาจะสามารถจินตนาการได้ อ๋อ นี่มันคือการเคลื่อนไหวแบบพิ้วๆไหวๆ เขาจะทำงานได้ง่ายขึ้นกว่าครับจริงๆเรื่องนี้จะว่าดูเหมือนง่าย แต่จริงๆก็ยากเหมือนกันนะครับ สิ่งแรกคือน้องต้องมีจินตนาการก่อน อย่างที่สองพอจินตนาการเสร็จสามารถ สั่งให้ร่างกายตามจินตนาการนี้ได้ มันเป็น2 step นะครับ เด็กบางคนอาจจะมีจินตนาการ แต่พอถึงเวลาทำร่างกาย เอ๊ะไม่รู้เราจะเริ่มยังไงดี แต่ข้อดีของมันคือพอมีภาพให้เขาก๊อปปี้อะครับ เขาจะสามารถ ลิงก์กันได้ครับ หมายเชื่อมโยงกันได้อย่างเงี้ยครับผม คราวนี้เราลองจินตนาการตัวเองว่าเป็นกระดาษบ้างเมื่อกี้ผ้ามันจะมีความนุ่มอ่อนไหวใช่ไหมคราวนี้กระดาษมันจะมีความแข็งมากขึ้น อ่ะ <laughs> ส่วนไหนของกระดาษเราเป็นส่วนไหนของกระดาษอยู่ ลองจินตนาการดู น่าสนใจนะ มันมีความแข็งของมันอยู่นะ อ่ะ โอเค แล้วถ้าเกิดพี่ทาลองพับอย่างนี้อยู่ <laughs> โอเค <laughs> โอเค โอเค มาคุยกันหน่อยหนึ่ง เมื่อกี้กระดาษกับผ้า ต่างกันไหม
เหมือนต่างกันมากเลย
ต่างกัน อันไหนทำให้เรา control ได้ง่ายกว่ากัน
น่าจะเป็นผ้าครับ
อ๋อถนัดผ้ามากกว่า มีอันไหนของกระดาษที่รู้สึกว่าอันนี้ยากไม่รู้จะไปยังไง
มันเหมือนสมมติ ถ้าสมมติขยำไปแล้วมันจะต้องคงสภาพนั้นเอาไว้อะครับมัน
อ๋อเออใช่กระดาษ
เหมือนผ้าที่ขยำแล้วมันก็คลายออกเหมือนเดิมครับ
อ๋อใช่เพราะสุดท้ายผ้ามันก็จะกลับมาที่ท่าเดิมใช่ไหม โอเค ก็ลองดูเพราะว่าแต่ละอันมันก็จะให้เขาเรียกว่าความรู้สึกของเราไม่เหมือนกัน โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมา ทำท่าจับกระจกกัน step แรกของการจับกระจกก็คือต้องเห็นก่อน แล้วค่อยจับ นะครับเห็นแล้วค่อยจับโอเคเดี๋ยวเราอันดับแรกเราจินตนาการว่าเรามีกระจกอยู่ข้างหน้าก่อนเนาะกระจกอยู่ข้างหน้าหนึ่งอัน การลองจินตนาการว่ามีกระจกนะ โอเคการเห็นกระจกของกันแล้วใช่ไหมมองเห็นแล้วนะ ดูในตำแหน่งนะเดี๋ยวเราจะเอามือขึ้นมาจับกระจกนะครับหนึ่งเห็นยัง เห็นแล้วค่อยจับ แล้วค้างไว้ โอเค เอามือออก ทริคของมันนิดนึงก็คือตอนที่จับมันอาจจะต้องเกร็งมือนิดนึง หรือทริคของพี่ก็คือพี่จะดันมือขึ้นมาอีกนิดนึง มือเนี่ยหัวไหล่ไม่ยกขึ้นหรือไม่ดึงลงต่ำเกินไปก็ปกติแต่ว่าพี่จะกางข้อศอกหน่อยนึง เพราะเวลาเรากางข้อศอกเนี่ยมือเราจะงัดขึ้นโดยธรรมชาติแล้วมันจะเกร็งนิดนึงงัดมือขึ้นนิดนึงนะ คลายปล่อย มองเห็น จับ ปะ เก่งมือขึ้นนิดนึงใช่เก่งมือนิดนึงนะ แล้วก็ตอนเอาออกดึงออกฝึบ ถูกต้องตอนเอาออกดึงมันอย่างนี้นะเพราะว่าถ้าเกิดเราดึงอย่างนี้ก่อนเนี่ยมันจะทะลุกระจก ที่การทำถูกต้องแล้วถอยออกมาอย่างนี้โอเคทีนี้ วิธีทริคสำหรับเล่นละครใบ้อีกอย่างหนึ่งคือการสร้างขนาดของกระจก สมมุติถ้ากระจกเล็กเดี๋ยวดูพิธาก่อนนะถ้ากระจกพิธาเล็กมากพิธาก็จะมองแค่นี้ เห็นไหมครับระยะสายตากับหน้าที่มันมองอ่ะพิธามองแค่นี้กระจกพิธาแผ่นเล็ก คราวนี้ถ้าเกิดพิธาแบบกระจกใหญ่ทั้งแผ่น จับ สายตาของเราจะเป็นตัวบ่งบอกว่ากระจกมันกว้างใหญ่แค่ไหนโดยมือเราจะอยู่กับที่เห็นไหมแล้วใช้ตากับใช้หน้ามองแทนอ่ะคราวนี้พี่ทาอยากดูกันดูบ้างอ่ะ มองกระจกก่อนให้เห็น แล้วก็ค่อยจับ ค่อยๆมองใช่ แล้วลองผ่อนมือออกมา ดี ตอนผ่อน มันจะทำให้ สิ่งที่เราสร้างไว้คลายลง มีอยู่ ไม่มี มีอยู่ไม่มีมันช่วยได้นะอ่ะได้แล้วนะ อันนี้เราจะเห็นกระจกแล้วเมื่อกี้สร้างกระจกแล้วนะสร้างขนาดกระจกอันต่อมาก็คือทำให้กระจกมันยังอยู่ เพราะเมื่อกี้พี่ทาทำอย่างนี้ปุ๊บมันยังอยู่ใช่ไหมแต่พอเราปล่อยมือมันจะหายไปถูกไหม คราวนี้เราทำให้คนดูเชื่อว่ากระจกเราเนี่ยกระจกจริงๆแล้วมีอยู่จริง วิธีการก็คือพี่ทาทำให้ความเชื่อนั้นชัดเจนยิ่งขึ้นโดยการดูนะครับขยับตัวไปทางด้านนี้หน่อยหนึ่ง แล้วก็ดึงตัวกลับมา โดยที่มือยังอยู่กับที่ แต่ขาขยับไปพร้อมกับร่างกาย มือยังกลับมาอยู่ที่เดิม ลองดูไหมสิ่งสำคัญคือข้อต่อตรงนี้ ข้อมือนี้นะ ข้อศอกและหัวไหล่ลองสัมพันธ์กันพี่ทาลองแตะดูก่อน พี่ทาแตะให้ก่อนนะ โอเคไป จำความรู้สึกนะจำข้อต่อทั้งสามอันนะโอเคไปอีกทีหนึ่งช้าๆ โอเคคราวนี้พี่ทามือออกอ่ะแล้วลองทำดู ดีขึ้น อีกทีได้ไหมครับให้ร่างกายมันจำ ดีมากเลยอันนี้ดี โอเคอ่ะคลายมือออกมาสะบัดมือก่อน ดีนะชัดขึ้นโอเคให้การลองใส่ลมหายใจดูหน่อย ก่อนที่เราจะไปสูดลมหายใจเข้าดู ผ่อนลมหายใจออก ร่างกายเราจะได้ไม่เกร็งเกินไปกลับมา สูดลมหายใจเข้าไปผ่อนลมหายใจออก กลับมา ดี โอเคครับ
พี่ทาครับกระจกนี่มีท่าอื่นอีกไหมครับ
มีครับเมื่อกี้เราเป็นอยู่กับที่อย่างนี้แล้วก็โยกไปมาใช่ไหมครับคราวนี้เราจะเป็น ทางดิ่งนี่นะเราจะย่อโดยที่มืออยู่กับที่ แล้วก็ยกตัวขึ้นมา โหอันนี้ยากนะ ถ้าการทำได้นี้สุดยอดเลยนะ ลองดูไหม
ได้ค่ะ
อ่ะลองดูพี่ทาจะช่วยจับก่อน นะ เหมือนเดิมใช้ข้อมือ ข้อศอกและหัวไหล่นะครับพี่ทาจะจับก่อน แล้วกันค่อยๆย่อตัวลงครับ ไม่ต้องย่อให้สุดก็ได้นะครับเอาแค่ประมาณนี้โอเคแล้วกลับขึ้นไปครับปื๊ด พอได้ไหมอย่าลืมหายใจ ตอนที่ลงหายใจออกครับตอนที่ลงหายใจออกโอเคอ่ะเดี๋ยวลองดูลงไปพร้อมกันนะ สิ่งแรกคือ
มองให้เห็นกระจกก่อน
มองให้เห็นกระจกเห็นยัง
เห็นแล้วครับ
จับ โอเคงัดมือขึ้นนิดนึงนะ คราวนี้เราจะย่อลงนะครับ1 2 3หืดเอ้ยดีดีดี สูดลมหายใจเข้า ผ่อนลมหายใจออก ดีมาก โอเค ต่อไปจะเป็น จับกระจกแบบเดิน เวลาเราเดินเนี่ยมือกับขาจะไป ข้างเดียวกันอย่างเช่นมือขวากับเท้าขวาจะไปพร้อมกันนะครับเรามองตำแหน่งที่เราจะจับก่อนนะเหมือนเดิมต้องเห็นก่อนเห็น เราจะไปแล้วนะเท้ากับมือก็ไปชึบ กลับมาในตำแหน่งที่เราจะจับ เท้ากับมือก็มา ชึบสิ่งที่เราจะต้อง ระมัดระวังหน่อยหนึ่งก็คือตอนที่จังหวะที่เราเดินเนี่ยระวังมือข้างนี้เราจะตามมาด้วยอย่างเช่นพอเราอะเนี่ยเห็นไหมครับถ้าเราเผลอปุ๊บมือมันจะมา สิ่งสำคัญคือข้างนี้อยู่กับที่นะ ข้างนี้ไป คราวนี้ข้างนี้อยู่กับที่นะ ข้างนี้มา มันจะแยกประสาทเพิ่มมากขึ้นนะ สเต็ปมันจะเริ่มมากขึ้นมาเดี๋ยวไปพร้อมกันนะให้เป็นกระจกเส้นอันนี้นะอันเดียวกันเลยนะแล้วเดี๋ยวเราจะจับไปด้านนู้นเนาะโอเค มองตำแหน่งที่เราจะจับ ขากับมือไปพร้อมกัน มองตำแหน่งที่เราจะจับ ขากับมือมาพร้อมกัน ไปด้านข้างแล้ว มาไปพร้อมกัน1 2 3คราวนี้ไปด้านหลังบ้างนะ สนุกสนุกนะหันด้านหลังอย่างนี้ บิดตัวไปเลยถูกต้องเก่งมาก เราจะใช้บริเวณส่วนนี้นะแทนความรู้สึกข้างหลังนะ มือก้าวไปพร้อมกับขา แล้วก็ดึงกลับมา ถูกต้องไป ก้าวไป แล้วก็ดึงกลับมา โอเค
แล้วที่เราต้องแสดงความรู้สึกที่สีหน้าต้องทำยังไงเหรอครับ
ก็แล้วแต่อย่างเช่นตอนที่จับกระจกอะถ้าเกิดเรารู้สึกว่า มันกลัวเราลองจับกระจกโดยใช้สีหน้ารู้สึกกังวลดูสิ จับเหมือนเดิมนะแต่ว่าเพิ่มอารมณ์ความกลัวหรือกังวลเข้าไป ลองจับมา ข้างหน้ามันจะมีอะไรหรือเปล่านะ มองซ้ายมองขวาได้นะ อันนี้แบบที่หนึ่ง คราวนี้การลองรู้สึกว่ามีความสุขมากๆที่เราจะจับกระจกเนี่ยเราจะจับเพื่อไปกินช็อกโกแลตเขาเตรียมช็อกโกแลตแก้วใหญ่มากมาให้เรา โอเคลองจับด้วยความสุข มีความสุขมากๆ มองดูรอบๆได้ดูกระจกได้ก็มีความสุข น่าสนใจ มีความสุข โอเค ขอบคุณครับ แสดงว่าการจับกระจกเป็นแค่ท่าเฉยๆ เมื่อกี้เป็นแค่ท่าเฉยๆพอเราทำท่านี้ได้แล้วเราลองไปบวกกับอารมณ์สีหน้าเราก็จะทำให้คนดูเห็นชัดมากขึ้นอย่างเมื่อกี้กันสามารถเล่นได้แบบความกลัวจากกระจกด้วยความกลัวจากกระจกด้วยความสุขก็ไม่เหมือนกันถูกไหม
ครับผมขอลองดูพี่ทาทำอารมณ์กังวลอะไรแบบนี้ได้ไหมครับผมอยากจะเห็น
ได้ครับเดี๋ยวพี่ทาจะลองทำแบบเป็นท่านี้นะเป็นท่าแบบพอใส่ความกังวลอันนี้แบบปกติก่อนนะครับนี่ปกติ ไม่มีอารมณ์คราวนี้ แบบกังวล เห็นไหม ร่างกายเราก็จะช่วยทำให้ภาพเนี่ยมันชัดเจนมากยิ่งขึ้นมีขาสั่นด้วย <laughs> อะไรประมาณนี้
ตอนที่พี่ทาทำพี่ทามีอารมณ์ความรู้สึกหรือว่าคิดอะไรอยู่
พี่ทาก็ต้องจินตนาการว่าตอนเนี้ย พี่ทาอยู่ตรงไหนอย่างตอนเนี้ยพี่ทาจินตนาการว่าพี่ทาอยู่ตรงขอบตึก เนี่ยขอบตึกตรงเนี้ยข้างล่างเนี่ยตกไปเนี่ยอันตรายเลยพอพี่ทาคิดอย่างนั้นปุ๊บร่างกายพี่ทาก็จะเกิดความกลัว จะตกไหม เห็นไหมเราก็จะสามารถเพิ่มอารมณ์ได้เฮ้ยอย่าตกลงไปแล้ว <laughs> เราสามารถเติมเข้าไปได้เรื่อยๆเพราะเราเติมจินตนาการของเราพอจินตนาการของเราชัดเนี่ยคนดูก็จะเห็นภาพเราชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับมาให้น้องกันลองดูบ้างครับ คิดว่าเราอยู่มุมตึก จับนิ่งๆลมพัด กลับไปยืนท่าเดิมก่อน ไปอีก ดึงกลับมาตัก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  งั้นกลับไปทางดีกว่าเฮ้ยไม่ไปแล้วเฮ้ย โอเค
มันเมื่อกี้ที่พี่ทาทำเสียงหรือว่าคำพูดไปด้วยมันเหมือนทำให้ มันชัดเจนขึ้นนะครับมัน
อ๋อมันทำให้ร่างกายน้องกันชัดเจนขึ้น จริงๆอย่างนี้กันสามารถเอาไปใช้ได้นะจินตนาการเสียง ด้วยตัวเองถ้าเสียงมันช่วยให้กันทำงานง่ายขึ้นนะต้องลองดู แต่เมื่อกี้การทำได้ยอดเยี่ยมนะครับ
ค่ะ คือท่ากระจกนี่คือมันเป็นท่าที่ผมอยากจะเรียนละครใบ้มากที่สุดเลยครับเพราะว่ามันเหมือนมันเป็นเบสิกแล้วก็ทำปุ๊บรู้เลยว่ากำลังจะทำละครใบ้ครับแล้วก็เหมือนวันนี้พอผมมาแสดงผมรู้สึกว่าผมทำได้ดีขึ้นมากเลยครับ
น้องกันนะคะแสดงละครใบ้ได้เก่งมาก แล้วก็เรียนรู้ได้ไวมากด้วยค่ะพี่ส้ม
ค่ะพี่ซอฟ อ๋อ ถ้าให้เดานะจริงๆแล้วสังเกตเห็นความชอบที่ในตัวน้องกันนะมีต่อกระบวนการเรียนรู้เรื่องนี้มากๆเลยนะคะ
ค่ะเห็นตั้งแต่แววตาส้มว่าน้องเขาทำได้ดีตั้งแต่ตอนวอร์มแล้วนะคะพี่ส้มตั้งแต่ว่าให้จินตนาการว่าตัวเองเป็นผ้าเป็นกระดาษถ้าเป็นซอสคือยังคงนึกไม่ออกนะคะว่าเอ๊ะแล้วถ้าฉันจะไป acting อย่างนั้นจะเป็นยังไง
ใช่ ค่ะ นี่แอบเมาส์ <laughs> แอบเล่าแอบเล่าแอบบอก <laughs> ว่าตอนที่คุณครูทาพาน้องกันเนี่ยลองวอร์มหน้าค่ะตอนที่พี่ส้มดูอ่ะพี่ส้มก็วอร์มหน้าตัวเองไปด้วยนะใช่
ค่ะ ใช่ไหมซอก็แอบทำตามไปด้วยนะแบบเฮ้ยจริงเหรอหน้า
<laughs> จริง
ยุบสุดเป็นยังไงหน้าใหญ่สุดเป็นยังไงนะคะ
ใช่ใช่ค่ะสนุกสนุก
ต้องเรียกได้ว่าแบบฝึกหัดต่างๆค่ะพี่ส้มต้องใช้จินตนาการสูงมากเลยนะคะในการแบบเอ๊ะถ้าเป็นกระดาษจะเป็นยังไงถ้าเป็นผ้าจะเป็นยังไงนะคะซึ่งพูดถึงคำว่าจินตนาการแล้วเนี่ยซอฟไม่มั่นใจว่าเด็กๆยุคใหม่จะยังคงได้ยินคำนี้อยู่บ่อยๆไหมแต่ซอฟเชื่อว่าทุกคนน่าจะต้องรู้จักค่ะนั่นก็คือ
อืม ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
วลีที่ว่าจินตนาการสำคัญกับความรู้
อุ้ยนึกออกเลย
จากใครคะจากใครคะจากใครคะ
โตมากับประโยคนี้ <laughs> จากไอน์สไตน์ค่ะ
<laughs> ใช่ค่ะเราอยากถามพี่ส้มว่าจริงไหมคะที่จินตนาการเนี่ยสำคัญกว่าความรู้ค่ะ
จริง แต่ว่าขออธิบายในแง่ของกระบวนการเรียนรู้
อ่า
ดูตั้งใจมาก
ตั้งใจฟังค่ะ
ก็คือ จินตนาการนะคะพี่ซอฟมันเหมือนเป็นตัวเปิดทางเนาะเป็นโอกาสในการที่จะเข้าถึงประสบการณ์การเรียนรู้ คราวนี้ประโยคที่บอกว่าจินตนาการสำคัญกว่าความรู้เนี่ยต้องเล่าให้ฟังอย่างนี้ค่ะ
อืม
ถ้าเปรียบเทียบนักเรียน2คน
ค่ะ
คนแรกเนี่ยอยากเล่นเซิร์ฟสเก็ตเนาะ
เฮ้ย
เซิร์ฟที่ เราเพิ่งผ่านไปใช่เนี่ยได้ยินข่าวว่าเราก็ไปเรียนนะ
in trend in trend <laughs> แล้วก็ไปเล่นด้วยค่ะ
<laughs> ใช่ค่ะอยากเล่นเซิร์ฟสเก็ตกันทั้งคู่นะคะ แต่ว่าคนแรกเนี่ยเขาเรียกอะไรมองเห็นภาพในอนาคตตัวเอง
อืม
มองเห็นท่าทางที่ตัวเองจะเล่นได้แบบสนุกสนาน
ค่ะ
อีกคนนึงค่ะอาจจะรู้สึกกลัวเนาะอยากเล่นอยู่แต่ว่ากลัวแบบกังวลแบบกลัวเจ็บ
อืม กลัวล้มกลัวค่ะ
กลัวทำไม่ได้ใช่ใช่คราวนี้วิธีการก็คือพอภาพที่มองเห็นตัวเองอะค่ะหรือว่าจินตนาการเนี่ยเนาะแต่ละคนเนี่ยต่างกัน โอกาสในการที่จะเข้าถึงประสบการณ์ในการลองเล่นนะคะหรือว่าโอกาสในการที่จะเข้าถึงประสบการณ์ในการเรียนรู้เนี่ยก็ไม่เหมือนกันเนาะ
ค่ะ ค่ะ
คนที่เห็นภาพตัวเองอะก็จะพยายามเนาะก็จะกล้าลงไปเล่น
อืม
ก็จะมีสนุกบ้าง
ค่ะ
มีท้อบ้างมีเหนื่อยบ้างใช่ไหมคะมีทำได้ทำไม่ได้เนาะ
อืม
อีกฝั่งหนึ่งคนที่กลัว
ค่ะ
ก็จะไม่กล้าแม้จะลงไปเล่นนะพี่ซอฟอาจจะแบบ
อืม
ดูกังวลดูแบบ ไม่กล้าเล่นไม่กล้าจับอะไรเงี้ยคราวนี้
ค่ะ
ถ้าถามว่าสองคนนี้จะเกิดอะไรขึ้น คนที่มีประสบการณ์ในการเรียนรู้กับคนที่อาจจะมีประสบการณ์น้อย วิธีการในการสร้างความรู้ก็จะต่างกัน
อืม
น้องคนที่เล่นเต็มที่อะค่ะก็จะค้นพบความรู้ด้วยตัวเอง
อืม
ก็จะค้นพบท่าทางวิธีการในการทรงตัวยังไงนะ
ค่ะ
ท่าทางตัวตนของฉันฉันจะ balance น้ำหนักยังไงใช่ไหมคะ
ค่ะ
กับอีกคนนึงซึ่งอาจจะไม่ได้ลองฝึกเลย
อืม
ก็อาจจะไม่ได้มีองค์ความรู้ใหม่ๆที่มันเกิดขึ้นจากประสบการณ์
อ๋อ
ดังนั้นถ้าจะบอกก็คือว่าเวลาที่เรามองเห็นภาพตัวเองในอนาคตอะค่ะ
ค่ะ
หรือว่าจินตนาการเนี่ยเนาะมันจะนำพาไปสู่ประสบการณ์ในการเรียนรู้และสุดท้ายที่สุดอะค่ะเจ้าประสบการณ์ตัวนี้ค่ะมันก็จะก่อร่างขึ้นเป็นความรู้
อืม ค่ะ
เฉพาะตัวซึ่งไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ดังนั้นพี่โซ่มานึกถึงทฤษฎีหนึ่งที่เรียกว่าการเรียนรู้ผ่านประสบการณ์เนาะ จริงๆภารกิจของพวกเราหลายๆอย่างก็ใช้วิธีคิดในเรื่องของการเรียนรู้ผ่านประสบการณ์
อืม ค่ะ
และแน่นอนยิ่งได้ลงมือทำยิ่งได้ลุยยิ่งได้เจอก็จะสามารถสร้างชุดความรู้เฉพาะตัวของตัวเองได้
โอ้ต้องเรียกได้ว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตนะคะที่มีผู้เชี่ยวชาญมาอธิบาย วลีนี้ในแง่ของการเรียนรู้
<laughs> ใช่ใช่ใช่
แต่เรามองว่าจินตนาการเนี่ยสำคัญกว่าความรู้
อืม
จริงๆไม่ใช่เพราะว่าเราอะทำงานด้านจินตนาการ
อือฮึ อ่า
แต่เรามองว่าคำว่าจินตนาการเนี่ยเหมือนเป็นสารตั้งต้นที่ทำให้เด็กๆกล้าคิด
ค่ะ อืมใช่ใช่ใช่
มันคือคำว่ากล้าคิดอะค่ะพอมันกล้าคิดเสร็จปุ๊บมันก็จะต่อยอดอย่างอื่นได้นะคะเช่น
ใช่ อืม
ถ้าเกิดเรารู้จักตั้งคำถามแล้วสงสัยว่า ถ้าเราเอาส้มผสมกล้วยจะเป็นยังไง
อ่า
มันก็คือส้มมันก็คือจินตนาการนะคะพี่ส้มเออเหมือน
What if ไหม <laughs> ค่ะ
what if เอ้ยมันจะเป็นยังไงนะถ้าเกิดเอาสิ่งนี้กับสิ่งนี้ผสมกัน
อือหือ
พอเป็นแบบนี้ค่ะ วิทยาศาสตร์หลายครั้งเนี่ยนวัตกรรมหลาย ๆ อย่างเกิดขึ้นจากการตั้งคำถามและสงสัย
ค่ะ ใช่ เวลาที่เรากล้าตั้งคำถามหรือว่ากล้ามองเห็นสิ่งที่มันไม่เคยมีมาก่อนมันเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆอืม
ค่ะ พูดถึงเรื่องจินตนาการไปแล้วเนี่ย
อืม
อย่างหนึ่งเลยที่ซอฟเห็นคือเรื่องของทักษะ
อ่ะใช่ใช่
ซอฟเชื่อว่าแน่ ๆ เลยเนี่ยน้องกันจะต้องได้ฝึกทักษะของการแสดงเลยอยากให้พี่ส้มช่วยเสริมค่ะว่า
อืม
จากภารกิจของการฝึกเล่นละครใบ้เนี่ย น้องกันน่าจะได้ฝึกทักษะอะไรเพิ่มเติมอีกเหรอคะพี่ส้ม
ต้องบอกว่าขอบคุณน้องการกับครูทามากๆนะคะ <laughs> ถ้าดูอยู่ตอนนี้ <laughs> เพราะว่าอันดับแรกเลยครูส้มรู้สึกได้รับแรงบันดาลใจจากน้องกันนะคะแล้วก็อยากจะไปเรียนด้วย
อืม ค่ะ
ถ้าพูดในแง่ของการเรียนรู้เนี่ยประสบการณ์ชุดนี้ให้อะไรผู้เรียนบ้างเนาะ ประสบการณ์ของการเรียนรู้ในเรื่องของการแสดงนะคะการใช้ร่างกายเนี่ยอันดับแรกเลยพี่ซอฟมันจะช่วยให้ผู้เรียนนะคะได้กลับมามองตัวเอง
อืม
มองตัวเองอย่างเป็นรูปธรรม
ค่ะ
เวลาที่เราบอกให้เด็กๆอ่ะสำรวจตัวเอง
อ่า
คุยกับตัวเองสิลูกอะไรเงี้ย
วิคุยอะไรเนี่ยคุย
คุยอะไร <laughs> นึกออกไหม <laughs> ใช่ใช่เวลาเด็กๆเล็กๆอะค่ะเขาอาจจะยังนึกไม่ออกงงใช่เอ๊ะทำยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
สวัสดีเธอ สวัสดี คุยกับตัวเอง งง อ่า
การใช้กระบวนการละครหรือว่ากระบวนการการแสดงเนี่ยจะช่วยให้เด็กๆจับต้องหรือก็สัมผัสได้อย่างเป็นรูปธรรมที่ครูทาบอกว่าให้รู้สึกให้จินตนาการนะคะแล้วใช้ร่างกายในการสื่อสารออกมาเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นทักษะหนึ่งเนาะถ้าเด็กๆได้เรียนไปแล้วเด็กๆจะเข้าใจร่างกายตัวเองมากขึ้น
อืม อืม
อันดับที่2ค่ะพอเข้าใจมีวิธีการในการสำรวจตัวเองมากขึ้นเนี่ยแน่นอนว่าสิ่งที่ตามมาก็คือการสื่อสาร
อืมค่ะ
อย่างที่บอกเราไม่ได้สื่อสารแค่ภาษาอย่างเดียวเวลาเราโตขึ้นใช่ไหมคะ
ค่ะ
เวลาเราเติบโตขึ้นผู้ใหญ่เราจะเห็นว่าเอ้ยมันมีการสื่อสารหลายแบบดังนั้นเด็กๆที่ผ่านกระบวนการเรียนรู้เรื่องนี้ค่ะเขาจะมีวิธีการในการสื่อสารที่หลากหลายแล้วก็เหมาะสมกับบริบทมากขึ้นสรุปโดยรวมพี่ส้มมองว่ามันช่วยพัฒนาทักษะในการอยู่ร่วมกัน
ค่ะ อืม อ
ทักษะในการสื่อสารซึ่งกันและกันระหว่างคนสู่คน
ืม โอ้โหสุดยอดเลยค่ะ
อืม
ไม่น่าเชื่อว่าจากการลองฝึกนะคะ
ใช่
ได้เรียนรู้เรื่องละครใบ้เนี่ย
ใช
จะส่งผลถึงทักษะอีกหลาย
่
ๆ ทักษะเลยที่ใช้ได้ในชีวิตประจำวัน
ใช่ใช่